สวัสดีจ้าชื่อละเมียดศรีทับทิมอายุ 57 ปี มีอาการปวดเข่าตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังจากที่เดิน 1 ชั่วโมงกว่า พอเราปวดมากๆ แต่ก็ทนอยู่มันปวดก็ยอมให้มันปวดก็ไม่รู้จะทำไงกับมัน ตอนขับรถมาโรงเรียนเวลาเหยียบคันเร่งมันจะปวดซ่าเข้าไปในตัว ปวดเสียวมาแบบขึ้นมาเนี่ยค่ะ ปวดเสียวแต่เราก็ทน แล้ววันหนึ่งผ่าเข่าไหม เราก็คิดเอ๊ะผ่าหรือไม่ผ่า ปวดเข่ามากๆมันก็ทรมานเนอะก็คิดดูว่าเฮ้ยมันปวดงี้วะปวดมากๆงี้ก็ตายตายไปก็ดีเนาะ ก็มาคิดไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมาย บางทีก็ไปฝังเข็มบ้าง เอ้าฝังเข็มก็ไม่หาย ไปหาหมอกระดูกหมอก็จะฉีดยาบอกปวด ฉีดยาไหมบอกไม่ฉีด มีวันหนึ่งพี่สาวส่งคลิปดีบูนมาให้ เห็นเราบ่นปวดเข่าจะเป็นจะตาย พอเขาส่งคลิปมาให้ดูสั่งไป4 กล่องแบบนี้ค่ะเขาก็ส่งมาให้4 กล่อง แล้วเราก็กินไปประมาณ3 กล่อง เอ้ยมันดีขึ้นเนาะมันนอนไม่ปวดแล้วจากที่นอนปวดตุยตุยก็บางทีก็อยากตายไปเลยเนาะเพราะมันปวดเยอะเสร็จแล้วน้องดีบูนก็แนะนำว่ากินสัก16 กล่อง จะได้หาย 3 เดือน 18 กล่อง เราก็เลยสั่งมาขับรถเหยียบไม่ปวดแล้วค่ะ มันไม่เสียวตอนนี้ 10 กว่ากล่องแล้ว รู้สึกดีขึ้น แล้วก็อีกไม่นานก็จะหายในที่สุด ใครที่ปวดอยู่นะคะ ปวดเข่าปวดข้อ ก็ลองกินดีบูนดู แล้วคุณจะรู้ว่า มันดีขึ้นจริงๆค่ะ รับประกันค่ะ ขอขอบคุณดีบูนที่ทำให้เรามีชีวิตชีวากว่าเดิมจากเดิมที่ว่าเอ้ยปวดแล้วต้องผ่าผ่าแล้วก็ต้องตายหรือเปล่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วสบาย
ใครที่มีปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อม สามารถปรึกษาบาสได้ที่เบอร์ 0885557515 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้บาสด้วยนะครับ